สวัสดีครับ พบกับAkkara Channel นะครับผม วันนี้เราจะพามาเที่ยวอยู่ที่ตลาดบ้านไม้หนองคายนะครับผม เอามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ แรงๆ มื้อนี้ก็มีสมาชิกมานำนะครับผมสองคนครับผม พ่อค้าแม่ค้าก็กำลังตั้งร้าน นะครับตั้งร้านขายอาหารกัน บรรยากาศชิวๆนะครับผม มีของเก่านะครับผมก็ยังปั๊มน้ำมันนี่ เป็นร้านเครื่องดื่มครับร้านวู้ วู้วู้ นี่ครับ ห้องน้ำก็เป็นเฮ็ดคลาสสิกคลาสสิกหน่อยครับผม ทรายยิง
ไป โอ้
นี่เป็น
สารปลา
บริเวณร้านเนื้อย่างนะครับผม แดกบอว่าท่านโอ้สยานแท้99 บาทนะครับผม โอ้ขายเนื้อย่างเพียบเลยครับ
เนื้อย่างเหมือนกันลุงเตรียมมา
เออโรงเตรียมนะครับ ร้านขายเนื้อย่างเบิดเลยครับนี่ครับ ใหญ่อาดลาดเลยร้านซูชิก็มีครับ มองนี้เป็นร้านเบียร์ครับผม มี เล่นดนตรีสดครับผม แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เล่นนะครับ คอนเสิร์ตเป็นเพลง90นะครับผม
มาขนาดนี้น่ะ ตัว
ครับตรงนี้ก็มีเกวียนครับผม โมไซค์มาต่อเป็นเกวียนนะครับผม นี่ครับผม ร้านรวงก็มีหลายครับผม อันนี้ร้าน ลาบซอบุญหลายนะครับผม ครับผม นี่ก็เป็นป้ายนะครับหนองคายครับผม
ปลาจุ่มก็มี
ครับปลาจุ่มก็มีครับผม ตอนนี้ก็เริ่มมืดลงนิดนึงเพิ่นก็เปิดไฟแล้วนะครับผม ครับแรงๆมากอะ แวะมากิน ข้าวอยู่แถวๆนี้นะครับผม อยู่ตลาดบ้านไม้นะครับผม อันนี้ก็ยักษ์บ่านะครับผม นี่ร้านใบชาครับ มีร้านมีน้ำมีชานะครับผมร้านนี้ครับ ก็มีสินค้า ญี่ปุ่นมือสองก็มีนะครับผม
มีการ์ตูน
นั่นสินค้าญี่ปุ่นมือสองเยอะนี่ก็มีนะครับ มีของมือสองหลากหลาย
รถเข็นอะไรก็มี
รถเข็นเด็กน้อยก็มีนะครับ ใครมีลูกน้อยก็มาซื้อได้นะครับอยู่นี่ ครับ กบใส่ไม้ก็ยังมีนะครับโอ้โหสุดยอด ประจงประแจ หมอแหกแต่กระโปะมีเบิดครับ แก้ว โซจูมีหมดเลย <laughs> ก็มีสเต็กก็มีครับ หลากหลาย สินค้า มือสอง นะครับ
ก็ดูไดโนเสาร์นี่ว่ามีไหมไปฝากกระถางสักตัวหน่อย
เสื้อผงเสื้อผ้า หาการ์ตูนไดโนเสาร์ไปฝากหลานจากตัวกันนะนี่นะคุยก็มีนะครับ มีปีบ่เนี่ยซื้อปีไปเป่ามาเฮา
ไม่พอ ไม่ใช่ไดโนเสาร์ไหม เออใช่แต่ก็เออใช่ปะวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เออแจกันนะครับผมสวยนะครับ แจกัน ครับโอ้แจกันมีหลากหลายหลายแบบ หลายอย่าง ใส่โซจูบ่เนี่ยแจกัน นี่ครับเอาไปปลูกต้นไม้เนาะครับเพื่อจะงาม กระเป๋านะครับผม กระเป๋าก็มี ตุ๊กตาไม้ก็มีนะครับผม เพียบเลยครับตุ๊กตาไม้ มีตุ๊กตาอันนี้เป็นแก้ว ตุ๊กตาหมูแก้ว
Wash
นี่คือ
ไม่รู้
จักบลูเฮือน <laughs> นะครับแก้วกาแฟครับผม เสร็จ
ใส่สาเก นี่เหรอใส่สาเก
เอาไปใส่นั้นแม่เด้แม่
โซจูแม่เหรอ
เออใส่โซจูเนี่ยแล้วก็มาลินกิน
เออ
50 บาท <laughs> แต่มันต้องมีจุกปิดด้วยนะไม่มี นี่ไงกระติกน้ำโนรี่นะ
เออ
<laughs>
โอ้นี่มันมีที่บ้านนั้นนี่ไม่มีตรงนี้
เออ
มี
อยู่บ้านเราก็มี
ลูกก็มีแบบนี้ของแม่นี่อันนี้มันหายนี่มันมีแต่ตรงนี้นี่
ของย่า หม้อ ไข่กระทะ รองเท้าก็มีนะครับผม เท้าบูทรองเท้าบูท เบนโตะ
ถ้าเป็นฉีดต้องขวดใหญ่
นี่ก็เป็นนาฬิกาโบราณนะครับผม นาฬิกาโบราณ บ่โบราณก็มีครับทันสมัยก็มี อันนี้ก็เป็น ของเด็กน้อยบ่ โอ้ ไฟส่งไฟสาย มีเบิดครับ ถ้วยจานน้ำมาก่อน ช้อนโอ้ หลายคักช้อน กือหนึ่งครับช้อน เลือกบ่หวาดบ่ไหวแล้วครับ โอ้แนวตีไข่ เอาไป นั่นนะครับ เอาไปเวียง เอาไปเวียงหน่อยเนาะครับ เวียงไฟนะครับผม ได้เนาะ แนวตักไอติมก็มีครับ มีดนะครับ มีดก็มีอิหยังอันนี้ ส้อม นะครับ แนวเปิดไว เข็มขัดครับผมเข็มขัด นี่กระเป๋า กระเป๋าเก่า โอ้หลายครับกระเป๋า ตุ๊กการ์ตูน ครับตุ๊กตา ครับผม ก็มีประมาณนี้ครับนะครับของมือสองหลายนะครับผมอยู่เนี่ย